เรื่องเล่าถึง4ไล้ฟ์ นี่เป็นรายได้สำหรับคนที่หลงไหลในอาชีพการขาย แต่ไม่ชอบงานเครือข่าย สินค้ากำไรงามมันก็น่าขายอยู่นะ ที่สำคัญสินค้าไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ไม่มีคู่แข่งทางการตลาด ไม่มีใครมาขายลดตัดราคาให้น่าโมโห สินค้าคือ Transfer Factor เป็นสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน ที่คนทุกคนกำลังต้องการให้ภูมิคุ้มกันตัวเองแข็งแรง เพื่อต่อสู้กับโรคและป้องกันการติดเชื้อไวรัสได้อีกด้วย เหตุผลที่เชื่อว่าทำไม 4life Transfer Factor ใช้แล้วจะได้ผลดีจริง นั่นเพราะว่า 1. Transfer Factor ผลิตจาก memory cell ของเม็ดเลือดขาว 2. สามารถกระตุ้น NK เซลล์ 437% NK เซลล์ถ้าในร่างกายมีมากก็จะไม่เป็นมะเร็ง หรือถ้าผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งสามารถกระตุ้น NK เซลล์ได้ก็จะทำให้หายจากโรคมะเร็งได้ 3. เพิ่ม memory cell 36% memory cell หรือเซลล์จดจำเชื้อโรค ถ้ามีมากร่างกายก็จะสร้างแอนติบอดีได้เร็วเอาชนะโรคได้เร็ว 4. กระตุ้นการหลั่งไซโตไคน์ 36% ไซโตไคน์คือโปรตีนสื่อสารที่เรียกระดมพลของเซลล์เม็ดเลือดขาว ให้ออกมาต่อสู้และรักษาโรค 5. เพิ่มแอนติบอดี IgA ได้ 73% แอนติบอดี IgA เป็นโปรตีนที่ใช้จับเชื้อโรค ถ้ามีเร็วและมีมาก ก็จะช่วยจับเชื้อโรคและรักษาโรคในร่างกายได้เร็ว 6. มี amino acid ชนิดที่เป็นอาหารให้กับพวกแลคโตบาซิลลัสจุลินทรีย์ดีในลำไส้ ที่ช่วยเสริมให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง สินค้า Transfer Factor เป็นสินค้ามีที่มาที่ไป มีวิทยาศาสตร์ให้การรับรองแบบนี้ การจำหน่ายนำออกขายมันจึงไม่ยากและเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับคนที่กำลัง มองหาสินค้าดีๆมาทำการตลาดสร้างธุรกิจของตัวเอง อยากเป็นแม่ค้าพ่อขาย หากำไรจากการขายปลีกกับผลิตภัณฑ์4ไล้ฟ์จะมีรายได้อย่างไร นอกจาก4ไล้ฟ์จะมีเงินค่าคอมมิชชั่นขายให้กับสมาชิก 25% แล้ว ยังมีรายได้จากการสร้างทีมขายให้ถึง 64% ช่องทางขายปลีกก็เป็นอีกช่องทางที่น่าสนใจ เพราะมีกำไรให้มาก คุณสามารถทำกำไรได้ถึง 20-40% กันเลยทีเดียว วิธีการทำก็ธรรมดาธรรมดา แบบการค้าการขายทั่วไป นั่นคือซื้อมา ขายไป เพิ่มช่องทางสร้างรายได้อีกช่องทาง เท่ากับว่าคุณจะได้มีรายได้2ทางคือ ได้เงินค่าคอมมิชชั่นจากการสั่งซื้อ แล้วยังจะได้เงินจากกำไรขายปลีกอีก 20-40% ตัวอย่างการหากำไรจากการขายปลีก 1. ซื้อสินค้ามาด้วยราคาชุดโปรโมชั่น สมมุติว่าคุณชอบขาย plus ซื้อ plus 1 ชุด 3 ขวด 110 คะแนน ราคา 5,900 บาท ต้นทุนเฉลี่ยขวดละ 1,967 บาท 2. ขายไป plus ราคาข้างขวดขายปกติ 3,320 บาท คุณสามารถขายแบบลดราคาให้กับลูกค้า ในราคาสมาชิก 2,500 บาท การคำนวณ ถ้าขาย 3 ขวดหรือ 1 ชุดโปร 1. ราคาขายลบด้วยต้นทุน เท่ากับ 2,500 ลบด้วยต้นทุน 1,967 บาท กำไรต่อขวดเท่ากับ 533 บาท ขายไป 3 ขวดคุณจะได้กำไรเท่ากับ 1,599 บาทต่อชุด 2. รายได้จากส่วนเกิน 100 คะแนน 10 LP 10 LP คูณ 37 บาท คูณ 25% เท่ากับ 92 บาท 50 สตางค์ แต่ถ้าคุณคือนักขายหรือคนชอบขายขายเก่งๆ เช่นว่าขายได้สัก 60 ขวดต่อเดือน หรือ 20 ชุดโปรต่อเดือน การคำนวณรายได้ 1. ราคาขายกำไรต่อขวดเท่ากับ 533 บาท ขายได้ 60 ขวด คุณจะได้กำไรจากการขายปลีกเท่ากับ 31,980 บาทต่อเดือน 2. รายได้จากคะแนนส่วนเกินจาก 100 คะแนน 20 ชุดเท่ากับ 2,200 LP ลบด้วย 100 LP เท่ากับ 2,100 LP การคำนวณ 2,100 LP คูณ 37 บาท คูณ 25% เท่ากับ 19,425 บาท คุณจะมีรายได้ทั้งสองช่องทางนี้เท่ากับ 51,405 บาท เป็นรายได้ต่อเดือนของคุณ สินค้าระบบภูมิคุ้มกันลูกค้ามีอยู่มากมาย ถ้าคุณชอบการขายชอบการพูดแนะนำ คุณได้เลือกสินค้าที่ถูกแล้วค่ะ บริษัทมีเว็บไซต์และแอปให้คุณใช้ฟรี เพิ่มช่องทางการมีรายได้จากการขายออนไลน์ให้กับคุณอีกทาง สมัยนี้ทำอะไรก็ต้องมีออนไลน์นะคะ เรื่องของสุขภาพเรื่องของรายได้ ไม่มีใครทำให้เราแบบฟรีๆนะคะ เราต้องดิ้นรนทำเองเท่านั้น มันจึงจะเกิดขึ้นมาได้ มาร่วมทำงานด้วยกันสิคะ